ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายด๊ำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮาร์ทเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ วันนี้รีบครับวันนี้รีบ ตามตัวหมายครับ
<laughs>
วันนี้ไม่สนครับผมวันนี้ไม่สน
ตัว วันนี้พิเศษครับผมลงรถได้ปุ๊บมันต้องทำเวลาครับเพราะอะไรครับ
นกตัวนี้รู้จักครับ
นกตัวนี้ต้องลงไอเป็นครูอ่างนะครับผม เป็นครูอ่างที่ตามอยู่
ครูอ่างเรียกคำครูคำครับ
ครับผม
วันนี้มาตามหลายรอบแล้ว
แล้วต้องรีบลงครับผมอย่าให้นกมันเห็นเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เจ้าฮาร์ดมาเนี่ย นกเห็นคนครับแล้วนกไม่กลับมาครั้งนี้กะว่า รีบทำเวลาอย่าให้นกป่าตัวนี้เห็นครับผม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โดน รีบครับรีบครับผมดูครับทำเลด้านหลังครับผม ครูอ่างเรียกคำครูคำครับผม มาตาม 2-3 รอบแล้วทีนี้มาแล้วสว่าง นกเห็นคนแล้วก็ตกใจครับนกตัวนี้ระแวงยิ่งเจอนกพะเนียดนี่ ไม่ได้กินแน่นอนครับผม ซึ่งวันนี้มาครับ เจ้าสองกับเจ้าเมืองการเช่นเคยครับผมเอาเจ้าเมืองการมาฝึก แล้วก็เจ้าสองนี่ มีถ่ายขนบ้างอาจจะเล่นไม่เต็มที่ครับ นี่ครับ กับทริปต่อนกป่าภูเขาสูงครับผมนี่ครับเช้าๆเพิ่งมาถึงครับทริป2 วัน 1 คืนสัปดาห์นี้ครับผมหวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกนะครับ คงจะเล่นได้ทั้ง2 วัน เริ่มมีเสียงนกขันแล้วครับนี่ครับด้านนี้ครับ มีนกขันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นด้วยกันครับผมกับทริป ป่าภูเขาสูงต่อนก สัปดาห์นี้ครับผมว่าผมกับเจ้าฮัท จะหมานจะมีแต้มกลับบ้านไปหรือเปล่านะครับผมติดตามกันนะครับผม นู่นครับ เจ้าฮาร์ดนะครับผมนกป่านี่จะอยู่ต้นไม้ต้นเล็กๆนี่ครับผมครูวางเรียกคำครูคำ เป็นนกรู้พะเนียดครับซึ่งเอาเจ้าก้าวลงจากครั้งก่อนนี่ โอ้โหกอกิ่งไหนกอกิ่งตายเลยครับผม ไม่ขยับเขยื้อนเลย เจ้าฮาร์ดเลยต้องรีบทำเวลาครับ ใส่ก่อนที่นกป่าตัวนี้จะมา ใส่ให้ เร็วที่สุดอย่าให้นกป่า เห็นเด็ดขาดครับนี่ครับ เอาละครับนกป่าเริ่มสนั่นแล้วครับ นี่ครับ เจ้าสองเจ้าเก้าครับ เดี๋ยวเอานกไปใส่กันครับผม นี่ครับ เช้าเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นกป่าเริ่มขันแล้วครับด้านนู้นครับ เริ่มมีเสียงแล้วครับ ส่วนทางด้านนู้นจะเป็นครูก้อมกับตัวเรียกคำครูคำที่ผมได้ไปนะครับผมมีนกอยู่บริเวณด้านนู้นครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะใส่ด้านนี้หรือด้านนี้ครับด้านนี้กันครับผมมีนกขันอยู่ นู่นนะครับไอ้สองอยู่ต้นนู้นนะครับผมกำลังดึงนกป่าครับผม นู่นครับ เกาะสายไฟอยู่ตรงนู้น2ตัว แล้วก็ด้านนู้นครับนู่นอยู่ในร่องนู้นครับผมนู่น กำลังโต้กับไอ้สองอยู่ครับตรงนี้มี3ตัวนะครับ ไล่คู่กันอยู่ แล้วก็นี่ครับอยู่ในพุ่มบริเวณนี้ใกล้ๆเนี่ยอีก2ตัวครับ เจ้าสองกำลังดึงอยู่ครับผม แต่นกบริเวณเนี้ยมีคนทำสวนเขาเคยบอกนะครับ ว่ามีคนเคยมาต่อแถวเนี้ย แต่ไม่รู้จะเป็นนกรูนกเหนียวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูครับไอ้สองจะดึงนกพวกนี้เข้าหาได้หรือเปล่า กำลังโตกันอยู่ครับผม ด้านนี้ยังไม่มาครับเนี่ยด้านนี้กำลังโตเลย ขันอยู่ในพุ่มไม้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะมีแต้มหรือเปล่าไม้นี้ครับ แม่นกป่าแถวนี้รู้จัดจริงๆครับผม ไอ้สองดึงยังไงก็ไม่มานี่ครับ เนี่ยมาเกาะสายไฟบริเวณนี้ครับแล้วไล่คู่กันเอง แล้วมีตัวโต้ไก่สองอยู่ตรงนี้นะครับแต่ไม่ยอมไปครับอยู่ตรงนี้3ตัว เนี่ยอยู่ใกล้ๆแค่นี้ครับ แสดงว่านกบริเวณนี้เป็นนกรู้ครับ มันสู้กันเองแต่ไม่ยอมสู้นกต่อ แล้วก็นกที่อยู่ตรงนั้นอะ ขันโต้อยู่แต่ไม่ยอมเข้าใกล้นกต่อเลยครับ เพราะว่าบริเวณนี้ มีคนมาต่อครับผมบริเวณนี้น่าจะเป็นนกรู้หมดแล้วแถวเนี้ย ไม่สู้นกต่อเลยครับได้ยินเสียงนกแปลกๆเนี่ย สู้นกป่ากันเองแต่ไม่ยอมสู้นกต่อ เดี๋ยวเดินไปด้านนู้นครับผมด้านเขาด้านนู้นครับ เดินเลยเข้าไปครับผม เดี๋ยวเอานกลงเลยย้ายหมายครับ นี่ครับเดินเข้ามาข้างใน แถวตีนเขานะครับนู่นครับ เขาอยู่ด้านนู้นแต่ไม่มีเสียงนกขันนะครับด้านนั้น ยังไม่ได้ยินเลย แต่ด้านนี้ครับด้านหลังป่าเนี่ย มีเสียงนกขันอยู่แต่ไม่รู้มันไปยังไงครับด้านนั้นครับ นี่ครับ ไม่รู้มันทะลุได้หรือเปล่านะครับเพราะมีเสียงนกอยู่ ต้องหาวิธีเดินอ้อมเลาะไปทางนู้นครับนู้น มีเสียงลอยๆมาแต่ไกลครับผม แดดเริ่มสายแล้วครับผม แดดเริ่มสายแล้ว นี่แค่ยังไม่7 โมงนะครับเนี่ย แต่แดดออกเร็วมากเลยครับโอ้โห สุดยอดเลย แดดร้อนเร็วมากเลย เริ่มจะ นกเริ่มจะ หนีเข้าพุ่มแล้วครับผมร้อนเร็วแบบนี้ เดี๋ยวหาวิธีเดินล้อไปครับผม ไม่รู้จะเดินไปได้หรือเปล่านะครับแต่ทำเลดีครับบริเวณนี้ นี่ครับ มีเสียงนกขันแล้วครับด้านนู้นครับเดี๋ยวตามไปครับผม นู่นนะครับไอ้สอง เจอของดีอีกแล้วครับผม มีหลิวตันครับผมนั่นครับ โตกับไอ้สองครับขันนานมากแล้วครับยังไม่หลุดกุกเลยเนี่ยอยู่แถวๆนั่นนะ แต่ด้านข้างเนี่ยเป็นรั้วเป็นกำแพงนะครับ เข้าไปไม่ได้ครับ ข้างในนี่ <coughs> เป็นป่าใหญ่มากครับผมโคตรกว้างโคตรใหญ่เลยครับผม แล้วมีบ้านคนอยู่ด้านหน้านู่นครับ ล้อมกรอบไว้หมดเลย ไม่กล้าเข้าไปครับ ต้องให้ไอ้สองเนี่ยดึงนกป่ามาครับผม นี่ครับ หลิวเสียงเล็กครับผมหลิวตัน นี่ ทีแรกอยู่ตรงกลางป่านะครับ ตอนเนี้ยมาอยู่แถวริมกำแพงนะครับ ไอ้สองดึงเดี๋ยวดูครับว่ามันจะมาหรือเปล่า แม่เสียดายมันเข้าไปไม่กล้าเข้าไปครับผมเข้าไปไม่ได้ครับลวดหนาม นี่ครับโตอยู่นั่นเลยครับนั่นกำลังโตเลยครับ เดี๋ยวดูครับ จะมีลุ้นหรือเปล่าหมายนี้ครับของดีนะครับหลิวตัน นู่นครับหลิวตันขันอยู่ต้นนี้ครับ เขาจะสองใส่ไม่ยอมข้ามฝั่งมาเลยครับโอ้โหโต้นะครับ เจ้าสองดึงใส่คาลมยับเลย ไม่ข้ามครับแล้วตรงนี้เป็นรั้ว เป็นรั้วแล้วเป็นต้นสนใหญ่ไม่มีที่ใส่เลยครับบริเวณนี้ ไม่กล้าเข้าไปครับ นี่ครับตรงนี้มีบ้านคนอยู่ สวนใหญ่มากครับเนี่ยโอ้ย หลิวตันเสียงเล็กครับ บินไปนู่นครับนู่น บินลงแล้วครับไปทางนู้นละ แม่ เดี๋ยวต้อง มาหาแก้มือใหม่ครับบริเวณนี้เดี๋ยวหาต้นใส่ดีๆครับ เช้าๆครับ เกือบจะ8 โมงแล้วโอ้โหแดด สุดๆครับนี่ครับ แดดแรงแล้วครับ แจมครับแจมเก็บไปก่อนครับหมายนี้ค่อยมาแก้มือครับผม มีนกป่าเข้าร่วมใกล้ๆสองนะครับนี่ครับ ขันอยู่ในพุ่มนะครับต้นสะเดา แล้วมีตัวตีตะไลครับผม ตีตะไลจากนี่ครับ นี่มาขันอยู่นี่ครับ ตีตะไลมาเมื่อกี้ครับ อยู่แถวต้นกอไผ่ครับผมตีตะไลลอยมา มีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็โต้ไก่สองอยู่ในพุ่มเดียวกันไก่สองอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวดูครับหมายนี้ จะได้แต้มหรือเปล่าจะเป็นนกรู้นกเหนียวอีกหรือเปล่าไม่รู้ ดูครับลุ้นครับลุ้นแบบนี้ นู่นครับ นกป่า อยู่ปลายกอไผ่ครับไล่ตีกัน ไล่ตีไล่คูกันอยู่ในป่าปาล์มนี่ครับ เสียงเล็ก แต่ไม่ไปหาไอ้สองครับ บินมาเลาะอยู่ตามต้นนี้ข้างๆแต่ไม่เข้าร่วมครับ ไม่รู้เป็นนกรู้หรือเปล่าก็จะมีตัวเสียงกลาง ตีตะไลครับ เนี่ยตีตะไลวนไปวนมาอยู่เนี่ยแต่ไม่เข้าใกล้พระเดียดครับผม โอ้นกแถวนี้ไหม นี่ครับยังก่ออยู่เลยครับเนี่ย ไม่ เดี๋ยวดูสักพัก น่าจะเป็นนกรู้ครับนกบริเวณนี้ นกป่าอยู่ในพุ่มนะครับผม แต่ไม่โตจะสองครับผม เข้าไปแล้วเงียบไอ้สองก็ดึงอยู่นั่นแหละ แต่ไม่เข้าใกล้พระเนียดเลย นกรู้จริงๆนกบริเวณนี้ แล้วก็จะมีเสียงเล็ก เนี่ยไล่คู่กันอยู่ในป่าปาล์มนี่ครับผมไล่ตีไล่นี่ นกบริเวณนี้มีอยู่ประมาณ3ตัวนี่ครับ ด้านนู้นครับเป็นหลิ่วตัน ป่าใหญ่มากครับป่านู้นนะนู่นยาวไปยันนู่นครับเป็นกิโลครับผม แต่มีรั้วกั้นครับเข้าไม่ได้ เมื่อเช้าจอดรถด้านนู้นนะครับผมด้านนู้นไกลๆนู้น เดินอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาอยู่ครับแล้วบ่อน้ำเนี่ย แล้วก็เดินมาทางนี้ครับผมประมาณ2 กิโลแล้วประมาณนี้ โคตรไกลครับผม8:30แล้วครับ แดดเริ่ม สายเร็วมากครับผมโอ้ย เดี๋ยวลงก่อนครับผม ไม้สุดท้ายช่วงเย็นครับผม ได้เล่นไม้สุดท้ายแค่ไม้เดียวครับช่วงเย็น นี่ครับ เจอปัญหา ลมแรงมาเป็นช่วงๆครับผม แล้วนกป่าก็เงียบด้วย นี่ครับ นกป่าไม่ยอมโต้กับนกต่อเลย นกต่อเรียกยังไงก็ไม่มานะครับ นั่นครับไอ้สอง ตอนเอามาใส่ ตอนเอามา นกต่อมาใส่นะครับผมเนี่ยนกป่าเนี่ย ขันอยู่ในนี่ครับด้านหลังเนี่ยกอไผ่เนี่ย คูใส่กันอยู่ ก็เลยตามมาใส่ แต่บริเวณโดยรอบนี่ ไม่มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆใส่เลยครับผม แล้วป่ารกมากเลยครับผมเลยใส่ต้นเตี้ยๆต่ำๆมา ไอ้สองดึงก็ไม่มาครับนกป่าเงียบหมดเลยด้านนี้ เอ้ยนี่แหละครับช่วงเย็นเป็นอย่างนี้ครับชอบมีลม แต่มีนกเสียงขันอยู่ไกลๆนะครับนู่นครับ รออยู่ไกลๆ แต่ไม่สู้นกต่อครับ โอ้ยส่วนเจ้าฮาร์ดนะครับอยู่ด้านนู้นครับ ใส่ต่อดินกับต่อ กระเนียดอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวต้องมาซ้ำเช้าๆครับหมายบริเวณนี้ครับ จะ5 โมงเย็นแล้วครับผม นี่ครับ รกมากครับป่าแถวนี้ หาที่ข้ามไปไม่ได้ครับไม่รู้ข้ามไปยังไง ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ครับผมด้านนู้นมีตีนเขาแล้วก็มีป่าอยู่ด้านนู้น ต้องข้ามหาวิธีข้ามไปครับ บริเวณนี้ไม่เคยมาด้วยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวลงไปหาเจ้าฮาร์ดครับผม นี่ครับผม เมื่อกี้เอานกพะเนียดกับนกต่อดินไปลุมครับผม
ยอมครับยอม น้องป่ามาเงียบๆครับ มาคู่ด้วยครับมาเงียบ
โอ้ยตายตายตายนี่ครับช่วงเย็นดูลมดูลม
ๆลงสองตัว มาเงียบๆมีสิทธิ์ลุ้นครับ ลงดีๆหมามา วิ่งแทบไม่ทัน
เดี๋ยวไปครับผมนกต่อดิน
โอ
โอ้ย้
ยวันนี้ยอม เลยยอม
วันนี้นี่ไม่มีดวงไม่มีวาสนากันจริงๆครับผม
ยาก
โอ้ยอย่างว่าแหละไม้ใหม่ด้วยครับผมไม้ใหม่ด้วยไม้เก่าด้วย
ว่ายากมาก
ไอ้ไม้เก่านี่ก็คือไม้ หมายที่คนอื่นเขาตามจนเอาไม่ได้นะครับผม นกแต่ละตัวไปแต่ละที่นี่โอ้โหต้องยอมจริงๆรู้จริงๆแต่ละตัว คูสู้กันเต็มไปหมดแต่ไม่สู้นกต่อ
รู้จัก
รู้จัดจริงๆโอ้โห แต่ละที่ ตายตายตายนี่ครับ เฮ้ยบรรยากาศยามเย็นครับผม 5:30แล้วครับ เช้าก็ได้เล่นแค่ 6:30ยัน 8:30ก็ เลิกครับไปกินข้าวแล้วก็นอนพักยาวๆยัน 4 โมงเย็นครับผมนี่เพิ่งจะกลับมาแล้วก็ได้เล่นไม้เดียว
ไม้เดียวก็เสียวได้
ไม้เดียวก็นกป่าก็เงียบคูใส่กันคากๆพอนกต่อไปใส่ เงียบเกือบโอ้ยแต่ละตัว เฮ้ยตายอย่างนี้แย่ครับ สรุปแล้ววันนี้ผมก็จะฮัดแฮวคู่นะครับผม ไม่มีดวงไม่มีวาสนา เจอแต่หลิ่วตันเสียงเล็กเมื่อเช้าครับผม แต่ก็โต้ห่างๆก็แล้วเจอแต่นกป่าเหนียวๆนกรู้ทั้งนั้นเลยไม่เข้าใกล้พอได้ลุ้นพะเนี่ยเลยครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาอีก ประมาณ3 ชั่วโมงครับก่อนกลับ ช่วงเช้าครับผมความหวังของหมู่บ้านเลยเวลาช่วงเช้าเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มา ลุ้นอีก1 วันครับผมก่อนกลับไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมหรือจะเป็นทริปเฮล ติดตามกันครับผม
มันต้องไม่แห้วสิ พูดแห้วทำไมมันต้องไม่แห้วครับผม
เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ EP นี้ผมกับเจ้าฮัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ